โอเคเรามาดูนะคะหัวข้อที่สองนะคะเกี่ยวกับเรื่องโนโกตะเรียวริค่ะโนโกตะเรียวริคืออะไรคะ
อาหาร
อาหารเหลือ
ใช่นะคะใช่คือโนโกตะเรียวริโนโอมุจิไกรินิซุยเตะก็คือเกี่ยวกับเรื่องการเอาเนี่ยนะคะหรือว่าห่ออาหารที่เหลือเนี่ยกลับบ้านนั่นเองนะคะให้เขาบอกว่า食品ロスをนะคะ防ぐนะคะคือ防ぐคือการ
ป้องกันครับ
การป้องกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องการ loss คืออะไรนะคะ
เสีย
เสียสูญเสียก็คือการป้องกันของการสูญเสียอาหารนะคะหรือหมดใต้ในหมดใต้ในคือ
การเสียดาย
อ่าการแบบพวกเสียดายอะไรเงี้ยใช่ก็คือของพวกเราก็เหมือนกันใช่ไหมอาหารที่แบบกินข้าวกินเหลือแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกอุ้ยเสียดายแบบไม่อยากทิ้งเลยหรืออะไรเงี้ยนะคะแต่เขาบอกว่าอะไรโอเกียวซามะกะนะคะ食べた残した料理を持ち帰りたいนะคะと希望される場合ก็คือกรณีที่ลูกค้าทำไมคะ持ち帰りたい持ち帰りたいคือ
อยาก
อยากไต้ใช่ไหมก็คือความอยากอยากที่จะทำไม持ち帰りたい
อยาก อยากห่อกลับ
ห่อกลับบ้านใช่ไหมคะใช่เนี่ยนั่นก็คือตรงนี้เนี่ยกรณีนี้เราก็จะเจอบ่อยมากใส่ลูกค้าที่แบบทานข้าวในร้านอาหารแล้วอยากห่อกลับบ้านนะคะแต่เขาบอกว่าอะไรอาหารที่ทานเหลือแล้วเนี่ยนะสำคัญเลยเขาบอกว่า食品は危険温度帯危険温度帯คือ
อุณหภูมิอันตราย
ใช่ค่ะนะคะ危険ก็คืออันตราย温度帯ก็คืออุณหภูมินะคะโชนะคะโชจิกังนะคะเคกาสุรุโชจิกังโชจิกังคือ
เวลาที่ผ่านไปนาน
อ่าใช่ไหมคะโชจิกังก็คือเวลาที่แบบนานๆนะคะเคกะก็คือที่ผ่านไปใช่ไหมคะนั่นก็คืออาหารเนี่ยที่ปล่อยให้เวลาเนี่ยผ่านไปนานๆก็จะทำให้เกิดทำไมคะ
อุณหภูมิที่อันตราย
อุณหภูมิที่อันตรายเกิดขึ้นนะคะอุณหภูมิอันตรายเกิดขึ้นแล้วทำไมก็ฮิโตนิไกคือ
อันตราย
อันตรายต่อคน
อันตรายต่อคนนั่นเองนะคะหายแน่เกิดอะไรขึ้นล่ะก็เกิดไซกิงกะนะคะโซชกุชิมัสไซกิงคือ
แบคทีเรีย
แบคทีเรียก็จะทำให้เกิดแบคทีเรียเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะหายแบคทีเรียเพิ่มขึ้นแล้วเกิดอะไรขึ้นそれを食べた人が食中毒になる食中毒คือ
เพิ่มขึ้น
ท้องเสีย
ท้องเสียหรือว่าอาหารเป็นพิษนั่นเองนะคะก็ทาเบตาฮิโตะก็คือคนที่รับประทานเข้าไปแล้วเกิด
ท้องเสีย
อ่านะคะเกิดท้องเสียนั่นเองนะคะอันนี้สำคัญมากเลยนะคะเนี่ยถ้าเกิดเกงองโดไตขึ้นมาหรือว่าโชคิกังนะคะโชจิกังนะคะเคกะนะได้ประทานอาหารพวกนี้ไปที่เวลาที่ผ่านไปก็จะเกิด
อาการท้อง
食中毒นะคะ